ตรงไหนนะ พร้อมกันหนึ่งสองสาม เขิน ไอ้เค็มมาก เค็มด้วย ไอ้ตัวเค็มมาเนี่ยไม่อาบน้ำมาเนี่ย อุ้ยพี่ แต่ว่าตอนนี้เล่นกับน้องโลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากจะไปรู้จักกับแบบว่าผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราบ้าง เพราะว่าเพื่อนเมื่อกี้กระซิบปากมีใครเห็นกันคนเดียว
อ้าวเหรอตอนไหน
เพื่อนบอกว่านัดพี่เขาไว้
อ๋อนัดไว้
ใช่ ใช่ไหมเพยพาไปเลยได้ไหม
ใช่แล้ว ได้เลยได้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปคุยกับเขากันค่ะ
หลังจากที่ดูโชว์โลมากันเสร็จแล้วเรียกได้ว่าประทับใจมากๆเลย และตอนนี้ค่ะ พวกเราก็อยู่กับสัตวแพทย์ของที่นี่นะคะคือคุณหมอเนมนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอเนมค่ะ ขอทราบก่อนเลยค่ะว่าที่เนี่ยค่ะ เริ่มต้นสร้างขึ้นมาได้ยังไงคะ
ก็เดิมทีอะครับคือเราสร้างที่นี่มาเพื่อเป็นสถานที่รองรับโลมาที่บาดเจ็บจากการถูกเอ่อเรือประมงติดอวนมาจับมาอะไรเงี้ยแล้วก็เราไปขอเขามาเพื่อเลี้ยงเพราะว่าถ้าเราไม่ขอเขามาเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ
บาดเจ็บหรืออาจจะถูกเอาไปขายเป็นเนื้อ
อ๋อแสดงว่าคือเราก็เอามาแล้วก็เอาน้องมารักษาก่อน
ใช่ครับก็มารักษาก่อน
อ
แล้วพือสักพักหนึ่งเราเห็นว่าเอ้ยเขาฝึกได้
ม
อาฝึกได้
อย่างเงี้ยเราก็เริ่มเริ่มฝึกเขาแล้วก็เริ่มเปิดโชว์
อ
ให้กับบุคคลภายนือก
มอย่างนี้ปั่นก็ทราบมาว่าแบบเปิดตัวไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคือเปิดมาแล้วหนึ่งปีตรงนี้เนี่ยมีในส่วนของกิจกรรมเนี่ยนอกจากโชว์มีกิจกรรมอื่นไหมคะ
ก็มีกิจกรรมว่ายน้ำกับโลมานะครับก็จะเป็นบ่อหลัง
ว่ายน้
ก็คือจะให้ลงไปสัมผัสคลุกคลีกับโลมาอย่างใกล้ชิดโดยที่มีครูฝึกเป็นพี่เลี้ยงก็คือทั้งทำเรื่องของการฝึกลงว่ายน้ำ สัมผัสตัวหรือทำกิจกรรมอื่นๆ
ว่ายไปกับโลมา
ำอ๋
ใช่
อ๋อเกรซเคยว่ายกับโลมาแล้ว
อ ใช่ค่ะเคยว่ายค่ะน่ารักมากๆแล้วอย่างนี้ที่นี่มีโลมาทั้งหมดกี่ตัวคะ
นี่
เอ่อที่นี่ตอนนี้เรามีอยู่เจ็ดตัวนะครับก็เป็น พันธุ์อิราวดีห้าตัวแล้วก็พันธุ์หลังโหนกสองตัว พันธุ์หลังโหนกก็คือตัวที่เป็นสีชมพู
เผือกเผือก
ที่เราเห็น
อ๋อใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคะ
คะสีเผือก
ครับ มีอีกชื่อหนึ่งก็คือโลมาเผือก
อ่าใช
อ๋อโลมาเผือก
่
แล้วอยู่ในน้ำนี่จริงๆคือเคยเห็นโลมาอยู่แต่ในทะเลค่ะแล้วจริงแล้วเขาอยู่ในน้ำอย่างนี้นี่ก็คือน้ำทะเลเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ที่นี่ใช้น้ำทะเลจริงๆแล้วก็อาศัยการวนน้ำบำบัดเข้าลงกอง
โอ
อ๋อคือใช้น้ำทะเลจริงๆ
้
ฮะ
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยฝึกนานไหมอะคะเห็นแต่ละตัวเก่งๆทั้งนั้นเลย่
ใช เก่งมาก
อ๋อก็เลยอยากทราบว่าแบบอย่างเงี้ยคือใช้ระยะเวลาในการฝึกนานไหมเอ่ย
นานครับก็ ตัวหนึ่งก็ตั้งแต่เริ่มพื้นฐานเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบสองปีถึงจะเริ่มเริ่มโชว์ได้
แสดงว่ากว่าจะเปิดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือมีการแบบว่าฝึกฝึกซ้อมโลมา
ใช้เวลา ก่อนหน้านี้
ใช่
นานมากๆแล้ว
ไว้นานแล้ว
ครับต้องต้องมีการฝึกซ้อมมาก่อนแล้ว
อืมอย่างนี้เราฝึกเขาได้ตั้งแต่ประมาณแบบอายุเนาะ
อายุอายุเท่าไหร่อะคะ
ก็อายุที่เคยฝึกได้ก็จะมีตั้งแต่ คือ ตั้งแต่สองสองขวบขึ้นไปก็จะเริ่มฝึกได้แต่ว่าของเราเนี่ยคือได้ได้มาอายุไหนก็ฝึกได้เหมือนกัน
อ๋อฉลาดทุก
อ๋อได้
อืม
ตัว
ทุกอายุเลยอืมแล้วอย่างนี้มีวิธีการดูแลยังไงบ้างอะคะ
ฉลาดตัว ก็จะดูแลเรื่องของสุขภาพก็จะมีตรวจสุขภาพประจำวันทุกเช้า
โอ้ทุกวันเลย
แล้วก็หลังโชว์เสร็จแล้วก็มีตรวจสุขเอ่อคุณภาพน้ำอาหารอาหารของเขาว่ามีสารตกค้างไหมสดหรือเปล่า แล้วก็มีปรึกษาเรื่องของแผนการโชว์ว่า โชว์อย่างนี้หนักไปหรือเปล่าควรจะงดไหมหรือว่าอะไร
อืม
อืม
ก็คือดูสภาพความพร้อมของน้องโลมาแต่ละตัวด้วย
ใช่
ซึ่งจริงๆก็คือเจ็ดตัวนี้สามารถโชว์ได้ทุกตัวเลย
โชว์ได้ทุกตัวแต่
อ๋
อ๋
ว่า
อ
อ
แต่ว่าคือเราแบ่งเป็นสองกิจกรรมก็คือว่ายน้ำกับโลมาก็ใช้โลมาอีกชุดหนึ่งโชว์ก็จะใช้อีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวน้องโลมาจะเหนื่อยไง
อ๋อแล้วอย่างอย่าง
อ่าใช่ใช่
อ่ะ
ที่เราอย่างที่เราได้ดูโชว์กันไปนี่มีทั้งหมดประมาณกี่ตัวคะ
ที่โชว์ก็จะมีอยู่สี่ตัวครับก็
เพราะว่าบางตัวเราแยกไม่ออกเรานึกว่าน้องมาเล่นซ้ำหรือว่าแบบเปลี่ยนตัว
ใช่ เหมือนกัน
ใช
เออก็คือเป็นสี่ตัวที่
่
ใช่ครับ
ขึ้นมาเล่นด้วย
ใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้นี่อายุมากสุดกับน้อยสุดอะคะเอาแบบว่าเด็กสุดกับ
อืม เด็กสุดกับ
สุด
แก่สุดอย่างนี้
แก่สุดเลย
เอ่อสำหรับที่นี่ก็เด็กสุดก็จะอยู่ประมาณช่วง ยี่สิบปลาย
ยี่สิบปลายปลาย
ๆก็ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบ
อายุของโลมา
สำหรับที่นี่นะครับที่ที่โชว์ครับใช่ครับ
เขาอยู่อยู่จริงๆเขาอยู่ได้นานมากใช่ไหมคะ
ใช่อายุเยอะมาก
เอ่อ อายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ห้าสิบครับถ้าอยู่ในอควาเรียมก็โอกาสที่จะสูงกว่านี้ก็มีอาจจะมีถึงหกสิบปี
โอ
โอ้้อยู่ได้นานมาก
ใช่นานมาก
ใช่
ซึ่งจริงๆเราฝึกกันตั้งแต่สองโอ้โห
ใช
สองขวบ่
สองขวบถือว่าเด็กมากเลยนะเอาจริงๆ
เด็กก็คือ
จะเรียกน้องโลมาไม่ได้แล้วนะ
จะเป็น
อ่า
จะเป็นตัวที่เกิดในอควาเรียมอย่างเงี้ยก็คือจะเริ่มเรียนรู้พฤติกรรมจากแม่ก็จะเริ่มแบบ ถ้าถ้าเป็นลูกโลมาที่เกิดในอควาเรียมก็คือจะเก่ง
อืมจะเก่ง
อ๋อก็คือจะฉลาด
ใช่ใช่
กว่าเพราะว่าเหมือนเขาก็
เลย
ฝึกแต่เด็ก
เห็นเห็นมา
มี
เห็น
ตั้งแต่
พฤติกรรมเลียน
อ
เกิดใช่
แบบ
ืม นี่และตอนนี้เนี่ยนอกจากเราได้ดูโชว์น้องโลมาไปแล้วเรียบร้อยก็ยังได้มาพูดคุยด้วยได้ความรู้กันไปเต็มๆสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอเนมมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะและถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนนะคะสนใจอยากจะมาชมโชว์น่ารักน่ารักของโลมารวมถึงได้ไปว่ายน้ำหรือสัมผัสน้องโลมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะกับพัทยา Dolphin World and Resort นั่นเองค่ะอย่าพลาดนะคะ
ได้แล้ว ป่านกับเพื่อนนี่เราก็เที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนะหิวกันหรือยัง
อืม
โอ้ยหิว
เกดพูดอ้าปากขึ้นมาป่านก็หิวเลยอะเอาจริง
เดี๋ยวคือ
ก็แบบหิว
ใช่คราวที่แล้วเรามาพัทยาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมจำได้จำได้หรือเปล่าว่าเราทานอะไรอร่อยๆกัน
ๆจำได้
ห้องอาหาร
จำได้
ใช่ที่ที่ Holiday Inn
ใช่แล้วแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้พาไปทานที่ฮาวาน่าแล้วนะ แต่ว่าที่ Holiday Inn เนี่ยยังมีห้องอาหารอื่นที่แบบว่าเตรียมอาหารอร่อยๆรอสาวๆไว้แล้วนะ
ไปเลยดีกว่าไปเลยรับรองนะ ถ้าเกิดขึ้นชื่อเป็น Holiday Inn นะป่านไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
แน่นอน
งั้นเราไปลุยห้องอาหารกันเลยดีกว่า